ทดลองซิตันเอ็กพอร์ต์สนับสนุนโดยอมรินเบบี้แอนด์คิดแฟร์จองบูธ085-661-4629วันนี้จิดาจะพาเพื่อนๆไปสนุกและเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะพื่ค่ะวันนี้จิดาพามาคิดซีล่าค่ะสวัสดีค่ะครูขวัญสวัสดีค่ะครูขวอยเรียอะไรให้หนูเล่นบ้างคะวันนี้ ค่ะวันนี้คุณครูมีอะไรหลายอย่างให้หนูเล่นมากเลยค่ะเพราะว่าที่คิดซิล่านะคะเป็นทั้งอินดอร์เพกาาแล้วก็เป็นทั้งเล ARNING STUDIO เลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีไหมคะไปดีค่ะ Let's go <S <S แล้วพอเรามาถึงนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะค่ะใช่ ใส่เชฟนะคะคเก่งมากค่ะเพราะว่าที่คิซิล่านะคะเป็นสถานที่เด็กเล่นอินดอร์เพกาวค่ะเวลาเราเข้าไปเพื่อความสะอาดแล้วก็สุขลักษณะที่ดีนะคะเราจะต้องใส่ถุงเท้ากันโอเคไหมแล้วก็เพื่อความปลอดภัยด้วยโอเคเข้ามากันเลยค่ะ จีด้าตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะคะแต่ผู้ขวัญจะแนะนําโซนต่างๆนะคะของคิสซิล่าให้จีด้าดีไหมคะทางคิสซิล่านะคะก็มีบริการทั้งส่วนเรียนแล้วก็เล่นแต่ว่าเราจะมาอธิบายโซนเล่นก่อนโซนแรกคืออะไรคะเป็นบ้านต้นไม้เห็นไหมเนี่ยเราสามารถเดินเข้าไปนะคะแล้วก็ไปเล่นในบ้านได้เลยแล้วโซนที่2ของเรานะคะก็จะเป็นสไลเดอร์ค่ะเห็นไหมสไลเดอร์ของเรานะคะก็ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยนะเด็กเล็กๆแบบนี้ก็สไลด์ลงมาได้เลยนะคะแล้วก็จะมีโซนบอบบอลเพื่อให้เซนซอรี่ค่ะแล้วก็มาตรงนี้เป็นโซนพรีเทนท์เพย หไหมเราเสริมสร้างจินตนาการเนี่ยหนูจะเป็นอะไรก็ได้เป็นเชฟก็ได้ขายของก็ได้ขายไอติมก็ได้หรือว่าจะทำเนี่ยนะเป็นดเนอร์นั่งทานข้าวก็ได้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็โซนที่4นะคะของเราก็จะเป็นโซนอ่านแบบหนังสือค่ะก็จะเป็นโซนทางด้านโน้นนะคะเด็กๆก,ก็สามารถมาอ่านหนังสือได้เลยค่ะจีด้อยากเริ่มทําอะไรก่อนดีคะเล่นสไลเดอร์แล้วเราไปเล่นสไลเดอร์ด้วยกันดีไหมไปเลสโก้ s <S พร้อมกันนะเล่นสไลเดอร์พร้อมกันเลย3 2 1 ที่นี่คือคิสซิล่าสนามเด็กเล่นในร่มใจกลางกรุงเทพอบอุ่นปลอดภัยและเต็มไปด้วยโซนเสริมพัฒนาการค่ะค่ะจีด้าโซนแรกที่เราจะไปกันนะคะก็คือบ้านต้นไม้ค่ะวิเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในบ้านต้นไม้กันดีไหมเราไปดูกันว่าในบ้าน่ะมีอะไรให้เล่นบ้างไปกันเลยค่ะออะไรให้เล่นบ้าง ใช่เรามีเก้าอี้จิ๋วด้วยให้หดูนะงั้นั่งสบายไหมเดี๋ยวเรามาทำกับข้าวกันมานั่งสบายป่ะมาดูกันแล้วทำกับข้าวอะไรกันดีตอ,อกใครไปอะไรใช่อันนี้ก็จะมีของเล่นเสริมทักษะเป็นเชฟต่างๆนะคะ แม้ว่าจะเป็นคลาสเต็มที่สนุกและท้าทายคลาสฟอนิกส์ที่ช่วยฝึกภาษาหรือกิจกรรมสร้างสรรค์ที่เปิดจินตนาการให้กับน้องๆแล้วก็จะมี s o ฟต์ e อนด์เค่ะมันจะเหมือนกับว่าเราออยู่บนบ้านแล้วเราก็มาที่เมืองกันที่เมืองของครูเนี่ยนะหรือเมืองในจินตนาการของหนูเนี่ยนะมีอะไรต่างๆมากมายมีร้านอะไรมีร้านอานอหารโรงพยาบาลศาสตร์ช่วยคะ่ะแล้วก็มีอะไรอีกมีร้านไอติมอ่ามีร้านไอติมอีกตัวนี้เป็นอะไรดีคะ สุปปอร์มาเกตมีซุปปอร์มาเกตอันนี้ก็จะเป็นเป็นนลนะคะเป็นนที่เราเลือกมาก็จะเป็นเสียงเป็นเสียงที่เป็นเพอร์ c t e d เยอทลอได้ไหมค้องโซฟัพาในหน่อยทิ้งกัลทิ้งกัล ววใช่ค่ะเล่นได้ทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านต้นไม้สไลเดอร์หรือโซนพีเทนเพยนะคะหรือว่าจะมีหนังสือสนุกให้อ่านด้วยค่ะน้องจีด้าคะกิจกรรมที่เราทากันอยู่นะคะเรียกว่ากิจกรรมบ้านดินเบาค่ะก็ช่วยเสริมสร้างทางจินตนาการนะคะแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กด้วยค่ะมันจะเป็นการผสมสีด้วยนะใช่ค่ะถ้าหนูเรียนรู้เรื่องแม่สีได้แล้วหนูก็จะสามารถผสมสีเป็นสีอะไรก็ได้เลย น้องจะได้ทั้ง play learn และ explore ไปพร้อมๆกันเลยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่วันนี้เราจะมาทากันก็คืออ่านหนังสือนิทานค่ะทิคิดซิล่านะคะก็จะมีหนังสือนิทานหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอื่นๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันไหเดี๋ยอยากให้คุณครูอ่านเล่มไหนให้ฟังดีคะหนังสือภาษาญี่ปุ่นตัวนี้นะคะสอนเรื่อง healthy habit นะคะให้กินให้อร่อยแล้วก็ยังไงให้กินอาหารที่มีประโยชน์ใช่ไหมอุ๊ย แครอทไม่ชอบกินเลยกระต่ายวิแต่กระต่ายชอบกินแครอทนะยำยำยำไม่ชอบกินยำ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 ไม่ชอบกินถ้าเราเนี้ยนะไม่กินอาหารอะไรเราจะเป็นยังไงผอมเห็นผอมไหมผอมเห็นแต่ซี่โครงเลยใช่ไหมโอ้โหเด็กคนนี้ก็เลยหันมากินอาหารที่มีประโยชน์ครบห้ามูยำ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 วันนี้นะจี๊ได้สนุกมากเลยค่ะ มาอยากมาที่นี่มาได้ที่ไหนนะคะคิสซิล่าแบงคอกนะคะก็จะตั้งอยู่ที่โครงการมาเก็ตเพลสค่ะนางลิ้นจี่ชั้น3ค่ะขาเราติดตามได้ที่ช่องทางนะคะมีทั้ง f a c e b o o k แล้วก็ Instagram ค่ะ k i s ซ i l ่า k k k ค่ะก็จะวอล์กอินนะคะหรือว่าจะจองมาก่อนก็ได้ค่ะของเรารับทั้งไพรเวทแล้วก็คลุกนะคะมีทั้งตัวกิจกรรมมากมายแล้วก็มีเซอร์วิสมากมายทั้งเรียนแล้วก็เล่นค่ะวันนี้ดีด้ขอบคุณมากเลยค่ะครูควะค่ะครูขวัก็ขอบคุณน้องจีดามากเลยนะคะสัปด นะ้าหนูทดลองพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตั้นะคะบมาหนูทดลองทั้ง explorer Amarin TV